สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์แบบอึดๆทนๆ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง และวันนี้เจี๊ยบก็มีมานำเสนอ 1 คัน เรียกได้ว่าถ้าใครได้เห็นแล้วต้องสะดุดตาอย่างแน่นอนกับคันนี้เลย ISUZU THAIRUNG ปี 2004 นั่นเองค่ะ มาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าที่ดีไซน์แข็งแกร่งบึกบึนอย่างนี้เลยนะคะ อย่างไฟด้านหน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจน แล้วก็ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งกันชนหน้านะคะ เป็นรูปทรงแข็งแกร่งอย่างนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างมาด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ มาพร้อมกับล้อออฟโรดนะคะ เป็นยาง Bridgestone นั่นเองมาด้วยซีรีส์ยาง 24570R18 นะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้า แล้วก็ด้านล่างมีบันไดทางขึ้นมาให้ ด้านบนมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง SUV ขนาดใหญ่ มาด้วยสี two-tone ริ้วรอยรอบคันน้อยมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะเท่มากๆเป็นแบบสายออฟโรดอย่างแท้จริงเลย แล้วก็ดีไซน์ของเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย อย่างที่เราต้องการจะเปิดนะคะ เราก็เปิดออกมาแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในด้านหลังกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อย่างคันนี้นะคะก็จะเป็นทรง SUV ในเรื่องความกว้างนะคะ หายห่วงเลย แล้วก็คันนี้นะคะถือว่าผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีมากๆ ภายในนะคะ สะอาดสะอ้าน สภาพทุกอย่างสมบูรณ์สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ด้านหน้าห้องผู้โดยสารที่โดดเด่นของ ISUZU THAIRUNG เลยนั่นก็คือในเรื่องของความกว้าง แล้วก็ในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ถือว่าดีรอบคันเลยนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังแท้เป็นเบาะเดิมเลยนะคะ สภาพคือดีมากๆเลย ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ด้วย แล้วก็การดีไซน์ของเขานะคะ สุดคลาสสิกมากๆเลย อย่างคอนโซลกลางก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลย มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนี่เลยนะคะ เข้ามาเล่นเรดิโอฟังเพลงได้นั่นเอง ถัดกันมานะคะ 3 ปุ่มใหญ่ๆ เป็นปุ่มปรับทิศทางของแอร์ ปุ่มปรับแรงลม แล้วก็ปุ่มปรับแรงแอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ฝั่งด้านหน้าคนขับนะคะ ส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power หุ้มหนัง จับถนัดมือสภาพนะคะดีมากๆค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไอเทมอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของต่างๆ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ถึง 2 ตำแหน่ง ตรงกลางเปิดออกมาก็สามารถใส่สิ่งของได้อีก แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าก็เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ สามารถใส่เอกสารได้ด้วย ด้านหน้านะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ออกแบบมาในเรื่องความกว้างไม่ให้แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะ อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วก็เบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ นั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งสบายๆเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนี้เลย ตรงกลางก็มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย แล้วก็วางแก้วน้ำได้ถึง 2 ตำแหน่งเลย และไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคันนี้ในเรื่องของ Entertainment เขาก็จัดมาให้ด้วย อย่างนี้เลยด้านบนนะคะ มีหน้าจอขนาดใหญ่มาให้ด้วย นี่นะคะสามารถใช้งานได้จริงค่ะ สภาพนะคะสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ และที่สำคัญเลยนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆค่ะ ISUZU THAIRUNG คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 3,000 cc ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ISUZU THAIRUNG คันนี้สำหรับใครที่ต้องการความแข็งแกร่งมากด้วยความประหยัดแถมมาในราคาเพียงแค่ 289,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย